สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
หลังจากไปทำบุญกฐินกันมาแล้วเราก็วันนี้เราก็ไปตรวจ
สัปดาห์ที่สี่กับอีกสี่วันแล้ว
ใกล้จะสองสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็คือเหนื่อยมาก โดยเฉพาะ สามสี่ วันหลัง สองสัปดาห์เนี้ยรู้สึกไม่ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ ปวดหัวเหมือนแบบจะเป็นไมเกรน แล้วก็ปวดท้อง ปวดท้องมาก ปวดแบบเสียดแบบนอนไม่ได้เลย เพราะว่าแบบเรากินอาหารไม่ตรงเวลา กินของที่มันแบบกรดแก๊สเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็ท้องผูกหนักมาก ก็เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอเรื่องนมนะ เพราะว่ากินนมวัวแล้วรู้สึกว่ากินนมวัวแล้วท้องผูกอะแต่ว่าพอหยุดกินได้ประมาณสี่ห้าวัน ปรากฏว่าเออดีขึ้นหายไม่ไม่มีอาการแบบเสียดท้องรู้สึกแน่นท้อง
ว่าหลังจากนี้น่าจะเปลี่ยนไปกินแบบพวกเป็นนมพืชแทนนมถั่วเหลืองนมข้าวโพด นมอัลมอนด์
รอบนี้ก็น่าจะเห็นลูกตัวใหญ่ขึ้นนะคะ น่าจะตัวแบบโตแล้ว แล้วก็ ถ้าเขาปกตินะ แล้วก็ น่าจะเห็นแบบ แขนเห็นอะไรอย่างเงี้ยชัดขึ้นเห็นตรงไหนเป็นหัวตรงไหนเป็นตัวตรงไหนเป็นอะไร แต่ก็มาสังเกตเนาะว่าช่วงเนี้ยเริ่มแบบท้องเริ่มใหญ่ขึ้นสังเกตจากกางเกงครับ กางเกงยางยืดที่แบบเคยใส่หลวมๆมันคันแล้วมันรัดอะมันรัดพุงก็ไม่แปลกหรอกค่ะคนเยอะ
ก็คือต้องไปหาเป็นน้ำมันมะพร้าวมาทาพุงแล้วกันท้องแตกลาย
ใช่ มันเริ่มคันคันท้อง กลัวว่ามันจะแตกลายงา
แต่ที่จริงมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกสี่คนท้องมันต้องใหญ่อยู่แล้ว
ไม่แต่บางคนเขาท้องแล้วเขาไม่แตก ใครใช้อะไรดีแนะนำหน่อยนะว่าแบบยี่ห้อไหนเออคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าใช้ยี่ห้อไหนดีนะคะอะไรดีอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ใช้น้ำมันไม่รู้มัน
คอมเมนต์
shea butter อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อ่านส่วนผสม เนาะ
เพราะมันเป็นครีมมีกลิ่นมะพร้าวด้วยนะยี่ห้ออะไรไม่รู้
ยี่ห้ออะไรไม่รู้เราซื้อในบูนนะ
สักอย่าง
แพงอยู่
ถ้าใครเคยใครเคยใช้อะไรแล้วแบบดีก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยจะได้หามาใช้มั่ง
อย่างเดียว คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ เรายังอยากแบบใส่บิกินี่ไปเดินริมชายหาดอยู่
เหรอ
<laughs> บอกว่าวันนี้ก็จะไม่มีอะไรให้น่าตกใจน่าเป็นห่วง
ขอให้เขาดูดีดูโอเค
ที่สุดเลยไว้แก
ดูโอเคขึ้นมาก็พอละตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่ตลอดทุกรอบอยากจะให้มันถึงวันนี้เร็วๆทุกๆรอบ
สองอาทิตย์ก็จริงแต่ว่าเขาโตไวมากอะยังคิดอยู่ว่าแบบบางคนที่เขาปกติเขานัดเดือนละครั้งเดียวเนาะเขาก็จะได้เห็นลูกเขาเดือนละครั้งนั่นแหละถือว่าเราโชคดีได้เจอลูกบ่อยหน่อยเออแต่เขาฉันไปแบบดูใน อันนี้มาเว้ยในแอปมาเขาบอกว่าบางทีแบบสิบสองวีคอย่างเงี้ยจะฟังเสียงหัวใจจากหน้าท้องได้แบบผ่าน step อะ
อืม สี่คนน่าจะเป็นจังหวะริทึมเพลงร็อกเลยอะ
แต่ไปดูแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ยังแบบส่วนใหญ่เขาก็ยังนอนนิ่งๆไม่ยังไม่ ขยับกระดุกกระดิกอะไรนะคะ การตื่นเต้นที่สุดสำหรับการเห็นเขาก็คือได้ยินเสียงตอนที่หมอวัดหัวใจให้ฟัง คือแบบเป็น moment ที่อันนี้สุดแล้ว เพราะว่าถ้าแบบโตอีกหน่อยเขาจะขยับได้แล้วจะตื่นเต้นให้มันดิ้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันนอนนิ่งๆของมันยังไม่ อะไรตื่นเต้นสุดก็คือได้ยินเสียงหัวใจเต้นเป็น สัญญาณที่ดีที่บอกว่าลูกเรายังโอเค เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วไปดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ รอบนี้ก็ น่าจะกินเวลาคุณหมอ นานอีกตามเคยเหมือนปกติ <laughs> สงสารคนต่อคิวเลยอะ หรือว่าเขาให้เราเป็นคิวท้ายๆเพราะว่าเราคุยนานวะ
ไม่น่านะ
<laughs> โอเคค่ะ
แต่เจอกัน
เดี๋ยวขอดูน้ำหนักก่อนนะหกสิบเอ็ดไม่ต้องได้สองขีดไม่เป็นไรเป็นยังเป็นช่วงลดอยู่ไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหาอะไรเลยนะจ๋าลดได้ช่วงยี่สิบวีแรกด้วยซ้ำหน่วงท้องไหม
ค่ะ บางวันไม่ทุกวัน
อือหือไม่มีเลือดออกนะ
ค่ะช่วงนี้ปวดศีรษะแบบปวดท้ายทอย
อืมอาจจะเป็นฮอร์โมนที่ได้ด้วย
ปกติเคยเป็นไมเกรน
อือหือแล้วก็จริงๆคนท้องไมเกรนกำเริบได้ง่ายอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนคน เลย ค่ะ
แต่ว่ากินยาไมเกรนไม่ได้นะจ๊ะห้าม
ไม่
คาเฟก่อนห้ามเลยตอนนั้นมันเป็นว่าเป็นเป็นทำให้เส้นเลือดดำมันหดตัวมันถึงลดอาการปวดแต่ว่าไมเกรนคือเส้นเลือดที่มันขยายแล้วมันตุบตุบตุบ
อืม หยุดไปนานมากแต่ก่อนนี้กินกินโคนาลิซีนทุกวันเนี่ยเพิ่งกลับมาเป็นรู้สึกว่าปวดคล้ายๆได้ได้ได้
อืม อืมอืมอืม กินพาราได้ไหม อ่าลองถ้าเป็นถ้าเป็นจริงๆกินพาราไปเลยไม่มีปัญหาพารา safe นะคะลองกินดูก่อนถ้ามันไม่อยู่จริงๆคือจริงๆตัว
ค่ะ
เอ็น เซด อ่ะหมอก็ไม่ค่อยแนะนำในช่วงสิบสอง week แรกมันยังเป็นช่วงสร้างอวัยวะจริงๆ เอ็น เซด มันกินได้พอได้อยู่ถ้าเกิดอาการเป็นเยอะหรือไม่งั้นก็จะไปเป็นพวกทามอลไปเลยแต่ทามอลจะ safe
แต่ว่าไม่ได้ปกติไม่ได้ไม่ได้กินยาถ้าเกิดว่าปวดหัวก็หาคน
อือฮึ อ๋อได้ได้ นวดอ่ะนวดได้นะแต่ห้ามนวดใต้พุงลงไปขาไม่ต้องนวดนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เท้าไม่ต้องนวดเพราะว่าในคนท้องอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า เส้นเลือดมันจะหนืดเลือดมันจะหนืดขึ้นอยู่แล้วภาวะคนท้องมันทำให้เลือดมันหนืดขึ้นบางทีมันจะมีริ่มเลือดอุดตันอยู่ที่เส้นเลือดลึกอยู่ตรงขาแล้วบางทีเราไปบีบไปบีบอีที่ริ่มที่มันอุดตันมันจะวิ่งมาหัวใจมาปอดอันนี้อันตรายมาก
ค่ะ
ห้ามเลยแล้วก็แล้วของเราคือพอเราท้องสี่คนฮอร์โมนเราเยอะอยู่แล้วมันมีโอกาสเป็นง่ายกว่าคนอื่นตอนหมอท้องแฝดหมอก็เป็นคือหมอเป็นหมอเป็นริ่มเลือดที่ขาอุดตันต้องฉีดอีน็อกซ่าพารินฉีดยากันนั่นอะทุกวันเลย
โอ้
ท้องถ้าเกิดที่ท้องไม่มีโอกาสเป็นเยอะแต่ว่าก็สังเกตเรื่องขาบวมแค่นั้นแหละ นวดฝ่าเท้าก็ไม่ต้องนวดถ้าเมื่อยนวดบ่านวดแขนนวดหลังได้แต่อย่าอย่าต่ำกว่าขาลงไปไม่ต้องยุ่งกับเขานะคะเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ประคบได้นะประคบอุ่นประคบอะไรอย่างเงี้ยได้จ้ะพวกคลื่นก็อย่าเพิ่งใช้เลย
อืมค่ะ ไม่
เออเพราะไม่หมายถึงว่าดีพีหรือแบบอัลตราซาวด์นะก็อย่าไปยุ่งกับมันนะคะ
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ ใช้คน
แต่คนเนี่ย <laughs> โอเคปะไปซาวกัน
ค่ะ
ก็มีก็มีแบบท้องผูกใช่ไหมแต่ว่านี่
อ๋อ
อืมถ่ายทุกวันไหม
หนูกินนมวัวพยายามกินนมวันละกล่องใช่ไหมคะ
อือฮึ
ท้องผูกมาก แล้วพอหยุดไปได้สี่ห้าวันหาย
หายเลย
ก็เลยจะไปกิน
เดิมก่อนท้องเป็นคนกินนมไหม
ไม่
ไม่กิน <laughs> ก็ เอ่อจริงๆท้องผูกกับคนท้องเป็นของคู่กันอาจจะเกี่ยวนมด้วยหรืออาจจะไม่เกี่ยวด้วยก็ได้คือมันเสริมกันอยู่แล้วทั้งสองอย่างเพราะว่าลำไส้มันจะเคลื่อนที่ช้าลง
อืม
เนาะแล้วพอมดลูกมันเขาเริ่มโตมันจะไปกดลำไส้ใหญ่มันก็ทำให้อันนั้นได้ให้กินน้ำเยอะๆกินผลไม้ที่ช่วยให้ถ่ายง่ายๆได้แก่มะละกอสุกแก้วมังกร อะไรอีกอะส้มโอ ลูกพรุนน้ำลูกพรุน มีคนไข้หมอบอกบอกกีวี อืมช่วยนะลองดูกินผักเยอะๆแล้วก็เอ่อถ้านมวัวเป็นลองกินน้ำเต้าหู้ดู
ค่ะ ค่ะ
อืมนมวัวก็สลับสลับเอา แม่ปรับเอาเอาก่อนเนาะแต่ก็คือถ้ามันคือจริงๆนมหมอก็ยังอยากให้กินอยู่เพราะว่าเราก็ยังต้องการสารอาหารและธาตุแต่แคลเซียมอ่ะก็เดี๋ยวหมอให้เสริมอยู่แล้วเอาไว้ให้หายหายเรื่องแพ้เรื่องอะไรดีก่อนตัวแคลเซียมเองจริงๆไม่มี side effect เรื่องท้องผูกแต่จะเรื่องตัวที่มันท้องไม่ผูกแล้วกันที่มันผูกน้อยเอามากันนะเถอะเนาะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะตา
อ่ะ
นะนะดิ้นนั่นแหละเห็นไหมคนนั้นเขา dance กันใหญ่ dance มากเลยคนนี้คนนี้โบกมือด้วย
อืม
<laughs> เจ้าตัวขวา
โตเร็วจัง
เออโตแล้วเนี่ยหนึ่งคนอันนี้มีคนนี้ด้วยเห็นไหมคนนี้ก็โบกมือสองคน คนที่สามอยู่นี่ คนที่สามคนนี้น่าจะหลับมั้งเนี่ยคุณ แต่ heart ก็โอเคอยู่นะ อันนี้น่าจะถ่ายรูปหมู่ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
โอเค นี่หัว
โตเร็ว
นี่หลังนี่แขน นี่ขานี่ขานะ นี่หัวใจนะเห็นไหม
ค่ะ
เราฟังเสียงหัวใจเขาก่อน
อันนี้ก็คือคนขวาที่เคยตรวจ
คนขวาที่เคยตรวจ โอเค ร้อยเจ็ดสิบครั้งต่อนาทีจ้ะ โอเคนอนหงายเห็นปะ
ค่ะ
อันนี้หัวเมงอันนี้ลงมานี่เป็นด้ามนี่เป็นพุงอันนี้น่าจะเป็นนิ้วเท้า นี่เป็นหัวและเป็นหลังนะคะ สี่ สี่สิบจุดสี่มิลสี่เซนค่ะ
โตเร็วจัง
เร็วนะแต่ตามเกณฑ์นะแตง
ค่ะ
เพราะว่าก็เท่ากับสิบวีคกับ ห้าวันวันนี้เราสิบวีคกับสี่วันเนาะ
แล้วรอบ สี่วันรอบแรกก็คือเป็นก้อน
คนที่สอง คนนี้นะ คนนี้นอนคว่ำ นี่นะ นี่นอนคว่ำนะคะป๊าป๊าดูออกไหมคะ
ครับ
โอเคกำลังได้ที่คอ นี่หัวใจนะคะฟังเสียงนะคะ ดีค่ะ สม่ำเสมอดี ร้อยเจ็ดสิบเท่ากันเลยอ่ะคุณไม่มีใครยอมใคร ขนาดนะคะ อ่าสี่สิบสองมิลสิบเอ็ดวีคนิดนึง
มันโต
<laughs> ตอนนี้นะนี่ หัวนะคะ นี่หัวใจนะคะ เห็นไหม
ค่ะ
ฟังเสียงก่อน ตาจะเต้นตามพอๆเลยนะแม่ เนาะ
เออดีแล้วค่ะ
<laughs> เนี่ยร้อยหกสิบสี่ครั้งต่อนาทีนะคะ เหมือนจะหันหน้า ตรงมาทางเรา วัดจากหัว ก้น พอกันอะ สี่สิบจุดศูนย์แปด ตรงนี้นะ คนนี้ไปแล้วเนาะ นี่เห็นแขนด้วยเห็นปะ
อ๋อมีแขน
อ่ามีแขนในแขนเห็นไหม ขออีกทีนึงคนนี้คนนี้ อืมวัดยากเหลือเกินโลก
มันเบียดกัน
อืมเบียดกัน อ่ะคนนี้ นี่เห็นสายสะดือไหมลงมาที่พุงพุงเขา
เออ
นี่หัวใจอย่างนี้นะคะ อันนี้คนข้างล่างอันนี้จะเป็นคนข้างล่าง
นอน
มันต่ำสุด เอาใหม่เอาใหม่นะ แต่ไม่เป็นไรนะคือตำแหน่งก็ยังถือว่าดีอยู่ค่ะ นี่เสียงเบากว่าเพื่อนเพราะว่าอยู่ไกลกว่าเพื่อนแม่ เวลาหมอกดตรวจอะนะ ร้อยเจ็ดสิบหกดังเบาไม่มีผลอะไรนะคะหมอดูเรทดูอัตราการเต้น นี่นอนหงายสบายใจเฉิบ เห็นตาไหมตาดั้ง เนาะ
ทีนี้หมอเขาเราจะรู้ไหมคะว่าเขาใช้โอ๊ตมีคนที่ใช้โอ๊ตด้วยกันแบบ
อ๋อจะดูยากเพราะว่าเขาแบ่งถุงเขาถุงเขาแยกกันไปเลย อืม คนนี้จะเล็กหน่อยอันนี้คือคนแรกที่เราเห็นช้ากว่าเพื่อนจำได้ไหม
ค่ะ
เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นไข่ที่ตกหลังสุด อืมอันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อทำไม่ใช่ <laughs> เล่นนะ เราว่าที่เราบอกว่าเรามีไข่ตกแค่สองใบใช่ไหม
ค่ะ
ไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าน่าจะมาหลังสุดตัวก็เลยจะเล็กกว่าเพื่อนนิดนึงแล้วกับเก้าวีก็หกวันก็พอได้คืออย่างน้อยก็ไม่เกินไม่ได้ห่างจากเพื่อนเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ได้อยู่ค่ะคุณแม่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ไม่เป็นไร
ก็เล็กกว่าเยอะเลยเนาะ
ไม่เป็นไรดู จี เอ ดูอายุครรภ์เดี๋ยวมาวัดให้อีกทีนึงเอาดีๆ ชัดๆมีมี
มันมีแขนที่ยัง
เริ่มมีแล้ว แต่ตัวนี้จะออกก่อนเพื่อนนะ
อ๋ออ๋ออยู่ต่าง
เพราะอยู่ข้างล่างเอออยู่ข้างล่างใช่ เนี่ยประมาณนี้นะเก้าโลกับสิบประมาณนี้แหละมันต่างกันนิดเดียวเอง
โอเค เป็นสับสับ
จุดสองมิลเองไม่ไม่ significant ไม่ไม่ไม่อะไร
ถ้าเกิดเข้าช้ากว่าแค่ไหนคือไม่โอเคค่ะ
เอ่อจริงๆอ่ะเอ่อ ที่หมอคิดว่าช้าเพราะน่าจะเป็นไข่ที่ตกใบหลังค่ะ
ก็เป็นปกติถ้าเขาจะโตช้า
อืมใช่ถ้าเขาจะโตช้ากว่าเพื่อนแต่ว่าเอ่อนี่เขาไม่ได้ถ้าเขาต่างกันเกินอาทิตย์หนึ่งในช่วงไตรมาสแรกอะนั้นมีปัญหาแต่นี้ไม่ได้เกินค่ะ
อืมอันนี้ไม่เกิน
หมายถึงต่างจากอายุครรภ์ตั้งอายุครรภ์ที่เราตั้งไว้เราสิบวีคสี่วัน
สมมติสิบ อืม
ถ้าน้อยกว่าเก้าวีคสี่วันอะไม่โอเค
อ๋อ
อืมนึกออกไหมเพราะว่ามันมีความคลาดเคลื่อนของการวัดของขนาดตัวเด็กของของการไข่ตกได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม อืม ไม่ต้องถ่ายรวมแล้วกันเนาะพอได้ไม่ครบอ่ะเดี๋ยวมีคนน้อยใจ
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
โอเคแต่โดยรวมอ่ะโตตามเกณฑ์ดีหมดเลย ใช้รกร่วมกันหรือเปล่าเดี๋ยวหมอขอดูนิดนึงนะหมอว่าคนละรกหมดเลย เพราะว่าอะไรดีกว่าดีกว่ามาก
ดีกว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าดูดูระยะระระหว่างถุงมันมีตัวนูนออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนละรกกันค่ะแล้วก็ จากตรงนี้มาตรงนี้ก็เป็นนูนเหมือนกันก็เขาเรียกเป็น lambda sign ก็คือเป็นเป็นคนละไข่เป็นคนละรก นี่ก็คนละรกเหมือนกันคือรอยต่อของของผนังมันน่าจะคนละรกหมดเลย เนี่ย ตรงนั้นเลยโอเคได้อยู่ตัวเอง ค่ะคนละรกดีกว่าเลือดมันจะไม่ค่อยถ่ายเทให้กันถ้าเป็นรกเดียวกันอ่ะมันจะมีการแย่งเลือดกันจ้ะโอเคเรียบร้อยค่ะบาย
ครับ ก็ไปหาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องราว เยอะเลยนะคะ เพราะว่าใกล้จะครบ สิบสอง สัปดาห์แล้วเนาะ ใกล้ครบ สาม เดือนแล้ว ภายใน สาม เดือนเนี่ยเราควรจะหาที่สำหรับโรงพยาบาล แล้วก็คุณหมอสำหรับคลอดน้อง ไว้นะคะ เพราะว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็แจ้งว่าถ้าเกิดว่าเราไปหาคุณหมอตอนที่แบบอายุครรภ์เยอะๆ บางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากรับเท่าไหร่ เพราะว่าปัญหาที่ตามมามันก็จะเยอะแล้วก็เขาไม่ได้ดูเราตั้งแต่แรก แกก็แนะนำให้มาถามคุณหมอที่โรงพยาบาลหนองคาย เพราะว่าเราอยู่จังหวัดหนองคายนะคะ ก็คือให้มาถามคุณหมอที่โรงพยาบาลหนองคายว่า เออ เขาสามารถรับเคส แฝดสี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาคุณหมอสุนิดานะคะ คุณหมอสุนิดาก็บอกว่า โอ้ย หนองคายนี่ไม่มีโรงพยาบาลที่แบบ น่าจะไหวสำหรับเด็กแฝดสี่ ส่วนใหญ่แกก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์ มีอาจารย์หมอมีทีมอะไรค่อนข้างเยอะกว่า ก็แนะนำ คุณหมอมาท่านนึงแกก็ใจดีมากนะคะ ก็คือ คุณหมอสุนิดาคือโทรศัพท์ ไปหาคุณหมอท่านนั้นให้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้คอนแทคมา ติดต่อกับทางคลินิกของคุณหมอนะคะ วันรุ่งขึ้นเราก็ได้โทรหาคุณหมอชื่อคุณหมอเกียรติศักดิ์นะคะ เขาเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ปุ๊บพอเราติดต่อปุ๊บคุณหมอก็บอกว่า เออไปขอนแก่นได้ไหม มาที่คลินิกหน่อยอยากแบบ
อยากเห็น
อ่ะอยากเห็นว่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไป รอตรวจ วันนั้นตรวจเสร็จประมาณสามทุ่ม
ดึกมาก คลินิกก็เปิดดึกมาก
เกือบเกือบ เกือบเกือบสามทุ่มเป็นเคสสุดท้าย เพราะว่าแบบคุยกับคุณหมอนะ แล้วคุณหมอก็แบบอัลตราซาวด์ละเอียดมากเนี่ยค่ะ
คือใช้เวลากับการอัลตราซาวด์คือแบบเป็นครึ่งชั่วโมงอะ
นานอ่ะ อืม นานมาก คุณหมอก็บอกว่าโอเค เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ให้ ไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ก็จะทำการฝากท้องตาม process ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ก็แปลว่าลูกเรามีที่ออกแล้ว
อืม
<laughs> ตบมือ
ก็เรียกว่ามีคน
ก็โล่งใจอ่ะ
มีคนรับเคสแล้วมีคนรับช่วงต่อแล้วจากที่คุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อืม ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็เป็นเหมือน
เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนหมอนะคะอืม
เป็นโรงเรียนแพทย์ อ่ะบุคลากรทางการแพทย์เขาต้องเยอะกว่าแล้ว
เยอะใช
การตัด่สินใจอะไรเขาก็จะมีความแบบแม่นยำกว่า
แล้วก็มีเป็นแบบอาจารย์ อาจารย์หมอค่อนข้างเยอะ
อืมส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์หมอหมด
ค่ะ ก็คือเราก็ได้อาจารย์หมอรับเคสแหละตรงนี้ ก็
โล่งใจแล้ว
โล่งไปเยอะ เยอะมาก เพราะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดมาตลอดว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้อาการเราก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ทุกอย่างยังโอเค เพียงแต่คุณหมอก็เพิ่มยาเหน็บช่องคลอดให้เหน็บทุกคืนก่อนนอน ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกัน <laughs> มันก็ มันเราก็ไม่ชินอะเนาะ เพราะแบบเออเนี่ยที่จะต้องเหน็บหมอว่าอาจจะต้องเหน็บไปจนถึงตอนคลอดเลยนะยาตัวนี้
อืม
ส่วนเพราะว่ายากินอะยากินยาฉีดเดี๋ยวเราจะต้องหยุดแหละ
อืม
ยากันแท้ง อันนี้พูดถึงยากันแท้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วย support การตั้งครรภ์แต่ใช้การเหน็บ ซึ่งยาตัวนี้เราเคยกินเนาะ ตอนที่เราทำ
ใช่ใช่
เคยกินอะตอนที่ทำ baby รอบแรกที่ไม่ติดนะคะ แล้วก็หยุดกินไป เพิ่งรู้ว่ามันมันเหน็บได้ด้วย
<laughs> อาการแพ้ท้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็ไม่ค่อยแล้วนะ
บางวัน เรียกว่าบางวันดีกว่า เพราะว่ามันคลื่นไส้น้อยลงไหมน้อยลงนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบเราอาจจะนอนไม่เต็มอิ่ม อากาศไม่ดี หรือว่าเราเหม็นอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราเวียนหัว เดินทางไกลหรือเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะหนักไปทางอยากนอน อยากนอนง่วงนอนเยอะ
ยังเหลือแค่เรื่องของอาการเพลียแต่ว่าเรื่องอาหารการกินอะไรก็รู้สึกจะกินได้เยอะขึ้น
เยอะ กินได้เยอะขึ้นน้ำหนักลง <laughs> วันนี้ไปชั่งก็ลงนะคะ สุทธิเนี่ยลงมาตั้งแต่ตอนเริ่มแพ้ท้องลงมาห้ากิโล
อืมเยอะนะ
ก็เยอะ แต่ว่าก็หมอบอกไม่เป็นไรอะลูกยังโตอยู่ แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณหมอบอกว่ามันเป็นธรรมดาของช่วงไตรมาสแรกที่ว่าเรายังแพ้ท้องอยู่ แค่ว่าถ้าลูกเราโตตามเกณฑ์ก็โอเค แต่มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ดี <laughs> ไม่ใช่เรื่องที่ดีกับการน้ำหนักลดตอนท้อง แล้วก็ลงเริ่มเริ่มลงเยอะแล้วแหละ ยังลงอย่างต่อเนื่องในวันนี้ไปชั่งล่าสุดมาอยู่ไปชั่งก็ยังลงนะคะ คิดว่าถ้าเกิดว่าอาการแพ้ท้องดีขึ้น น่าจะกินอะไรได้เยอะขึ้น เพราะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินนู่นกินนี่เยอะกว่าเดือนก่อนเยอะ แบบเริ่มคิดว่าอยากกินอันนี้นะไปซื้อมากินกิน แต่ว่ามันก็ยังกินได้น้อยนะ ปัญหาคือมันกินแล้วกลิ่นมันติด
อืม
ติดอยู่ในปากอะ แล้วเวลาดมกลิ่นในปากออกไปเรื่อยๆอะ มันจะคลื่นไส้
อ่า อ่า
อืม ประมาณนั้น ช่วงเนี้ยท้องท้องใหญ่เร็ว เริ่มท้องปูด เริ่มแบบคนคนเห็นแบบถ้าใส่กระโปรงอะ คนเห็นก็จะรู้แล้วว่าเป็นคนท้อง เพราะว่า
อืมเริ่มป่องๆออกมาแล้ว
อืมเริ่มเริ่มพองพองแต่ตรงท้องอะ <laughs> มันก็ควรอยู่เนาะ เพราะน้องอะตัวประมาณสี่เซนกว่า
อืม
ห้าเซนแหละ ก็ใหญ่อยู่ แล้วสี่คน แล้วถุงเขาอีก มันก็มันก็น่าจะน่าจะเริ่มเห็นแล้วแหละน้องๆก็โตเร็วนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าแฝดต่อไปเรื่อยๆนะคะใกล้ผ่านสามเดือนแรกแล้วที่แบบอันค่อนข้างเสี่ยงที่สุดของเขานะคะการที่คุณหมอรับเคสเราก็คุณหมอก็บอกเลยว่าลูกเราเนี่ยน่าจะคลอดประมาณยี่สิบแปดสัปดาห์ถ้าสามารถอยู่ได้ถึงสามสิบสองสัปดาห์คุณหมอจะแบบโอเคมากแล้วก็น้ำหนักเบบีที่คุณหมอตั้งเป้าไว้อะก็คือ
ก็ ใช่ เกินหนึ่งพันห้าร้อยกรัม
พัน พันห้าร้อยกรัมขึ้นไปไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยกรัม
ถ้าได้ขนาดนี้ก็คือแบบเรียกว่าโชคดี
หมายถึงทุกคนนะคะไม่ได้หมายถึงค่าเฉลี่ยนะหมายถึงทุกคนอะถ้าพันห้าร้อยกรัมขึ้นไปคุณหมอบอกว่า ตบมือได้เลย
โชคดีมากๆ
<laughs> บอกว่าโอเคมากแล้วถ้าเกิดว่าเกินพันห้าร้อยกรัมแล้วก็ อยู่ได้ อย่างน้อยยี่สิบแปดสัปดาห์แต่ถ้าให้ดีก็คือถึงสามสิบสองสัปดาห์นะคะประมาณยี่สิบกว่าสัปดาห์เนาะ
อืม
จากนี้ไปจริงๆยี่สิบกว่าสัปดาห์ก็ไม่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไม่กี่เดือน
แป๊บๆอืม ลูกเราก็จะเกิดเร็วมากค่ะ ก็ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆเติบโตแล้วก็แข็งแรงด้วยตอนนี้นางแข็งแรงนะยังดูแบบดีดดิ้นแล้วก็แบบตัวโตคุณหมอก็จะเป็นห่วงแค่คนที่ตัวเล็กที่สุด
ใช่ น้องเล็ก
อยู่ข้างซ้ายหนึ่งก็คือนางอะตัวเล็กกว่า
อืม
คนอื่นแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ แล้วก็รกเกาะต่ำ เกาะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาได้รับสารอาหารดีไหมที่คุณหมอกลัวก็คือกลัวว่าเขาจะโต ช้ากว่าพี่ๆเขาเยอะค่ะอาจจะด้วยปัจจัย แบบตำแหน่งการเกาะตำแหน่งของรกของสายสะดืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆดูไป ตอนนี้นางยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่านางตัวเล็ก กว่าเขาแล้วก็อยู่ข้างล่างถ้าเกิดว่าคลอดอ่ะน้องจะเป็นพี่คนโตนะจะออกก่อน
ออกก่อน
แต่ว่าตัวเล็กสุดเลยตอนนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือมีอะไรที่
แนะนำ
อยากจะแนะนำหรือว่าพูดคุยกันก็ คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เหมือนเดิมเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
สำหรับเทปนี้ก็ขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ
เอาละครับแล้วเจอกันครับผม บาย